กูไทย
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องไป
ผู้ตักเตรียมตัว ผู้กูกูไว้ไว้
โอ้ไหวบ่ได้ต้องใจเย็นๆ
เนี่ยเนี่ย
ไปอีเปีย อีเปียชื่อคันพัน
เออเออมาสร้างเปลี่ยนเทียอยู่ฮะ
เซียนโพงครับผม สวัสดีครับ ได้นะครับ ไปกันเลย ยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้นยังบ่ขึ้น
อย่าเพิ่งขึ้นมาขึ้นก่อนไหมขึ้นมาโยกขึ้นก่อนเออ รอจังวะเออเอาตั้มมงตั้มมง
โอ้ ย
เออมันพันแล้วเอาขึ้นมาเลย ปลาโจกไงครับปลาโจกไง
สุดยอดครับสุดยอด เงี้ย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 
ฟังมันบอกครับจอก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 ครับ ไซส์นี้ประมาณสองโลผู้เด้อผมว่า เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ยอด
ปาเถอะปาเถอะ
ไอ้ปี
เนี่ยฮะ
เงี้ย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 
ผ่าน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 เจ็ดผ่านเจ็ด
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
จับลงจุ่มไว้จุ่มไว้จุ่มน้ำไม่เตือพุ่น จุ่มลงไป โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้เจ็ดเป็นโลผู้เด้อนี่ เนี่ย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  ตามลงไปใช่ตามลงไปนี่ลงไปไม่เขียนมันก็เลย เออ เอาตามลงตามลงตามลงมันพันก่อน ตามลงตามลง บุต้องตามมันไปคือมัน คือมันเลี่ยนเข้ามาแต่ว่ามันดึงเข้ามาเข้ามาหากระสังมันก็สวนกันเลย
ชุบเรียบร้อย
นะสัน โอ้ อีก อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วครับ
นี่ขึ้นนี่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  เพียง เงี้ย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 
เนี่ยนี่แล้วครับนี่แล้ว
ฟังมันร้องครับ
ฟังฟัง ฟังมันบอกชื่อมาครับจกจกจกตัวนี้ชิประมาณสามโลแหละ เนี่ยเนี่ยตัวนี้คือเนี่ยเนี่ยเสียนเสียนบุตร เหยี่ยหลับนาน
เทพบรรทม
ไปลูกไปลูกไปลูกไป
เอาก่อน
โมเมียนดิ
โจก โจก ย้อน ไปเลย ตามมันไหม ผ่านไหน ผ่านเจ็ดอยู่ว่ะ
หาเจ๊ละ
ผ่านเจ็ด
ช่วยช่วย
โนนสองโนนเต่า
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว จกจกจกอีกแล้วครับ เบิ่งเบิ่งครับมือตักกับมือสู้ จอกจอกจอกอีกแล้วครับ
ผลละตักตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดขีดครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณรูพุ่นแล้วครับ เง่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 อยู่
สู้เลย
เอาเยอะเอาเยอะพี่น้องเอาเยอะเอาเยอะ ตักลงไปเตรียมแล้วครับจักป่าตืออันนี้กัน
เหมือนจะมองตักเลย
เจอ เซียนฟิล์มเข้าไปแล้ว
นะ ตักแล้วนะ
คือเบาเนี่ย
ย้อนไป
มันเบาขึ้นขันมันแข็ง
ขันแข็ง
เกี่ยวเลย ยานนี่นะมันยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วป่าตือปะนี่ ใหญ่วะ
บ่ สามโล
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
ติดติด
ไป ว้าย ยกสกัดเตะ
บ่ถือ เอาจุ่มไว้จุ่มไว้ยายติงคือมัน
อ้าวเขาแล้ว
เออจะเข้าอีพ่อเข้าข้างนอก
ได้เต็ก ว่างโลไปได้เยอะพี่
ตัวนี้ประมาณโลสามโลสี่
รุดแล้วขนาด
รู้ถูกดิ สุดยอดสุดยอด
เทพบรรทม
ซีฟู้ดซีฟู้ดทำงานแล้วซีฟู้ดทำงานแล้ว
ไปอีแล้ว
ปลาคุณปี
เสียนวุฒลงไปแล้วเสียนวุฒลงไปแล้ว
มาแล้ว
ปลาตือครับ มันก็มีปลาหนองนี่
มันก็มีอยู่ที่พ่อใหญ่ดิ
ปลาตื้อหันปลาตื้อ โอ้ยปลาจูกเยอะนี่พ่อว่า โอ้ยเย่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 
เย่เย่เสียงเจ้า
อืม
เสียงเสียง
จึงรู้ขึ้นมายกเข้ามาจังฮัดจังยกขึ้นเอาจ้อมดูได้มั้ยมันก็ได้ เรียบร้อยเอ้ยสวยงาม เย้ จอกจอกจอกนี่นะครับ ปลาจุกครับปลาจุก ไซส์ ประมาณ โลสี่โลห้านี่นะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ฝั่งมันเบาครับ นะจอกจอกจอก ครับ มาเบิ้งผลงานมือนี่
มันมึน
ถล่มหมายปลาโจก หรือปลา ปลาตะเกาะ ปลาตะกุกภาษาไทยพันอื่น เบิ่งครับเบิ่ง
อืมนะโยกขึ้นพี่
มุ่นครับ
ยกเลย
หมายเด็ดนาทูมครับ เบิ่งเลยครับเบิ่งเบิ่ง เซียนฟิล์ม ศูนย์ยาเซียนฟิล์ม
เด็ดครับ
เทพบรรทม
ยังมูเมื่อครับเอาให้เพื่อนอีกตัวนึง
ยัง มีสิบบวกครับตัวนี้ เธอพือมียี่สิบครับ เซียนฟิล์ม เทพ เทพแล้วก็
เทพบรรทม
เทพบรรทมเหียสูตรนี่สูตรเหียพันให้ มีเดตะโกครับหรือว่าปลาจวกบ้านเขานี่แหละ
ง่ายๆครับง่ายๆ